สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกหกล้อดัมต่อใหม่ เหมือนเดิมที่เคยรีวิวกันอยู่นะครับ คันนี้เป็นสีส้มเหลือบนะครับดูใกล้ๆแล้วจะเป็นเกล็ดๆนะครับตัวนี้สีสวยมากๆเลยครับเป็น
Amazing!
ส้มเกล็ดนะครับ เกล็ดทองนะครับ ล้อที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับทั้งหมดหกล้อนะครับวันนี้จะเป็นเปลี่ยนมาใส่เป็นยางใหม่หกเส้นแล้วก็กระทะชุบนะครับ ยางที่เห็นอยู่ในรถนี่ตอนนี้เป็นยางเก่านะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับหกเส้น พร้อมด้วยกระทะชุบนะครับกระทะชุบก็เนื้อของกระทะก็จะแบบถังน้ำมันนั่นเลยครับประมาณนั้นครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับชุดแต่งแบบจัดเต็มนะครับช่วงล่างใหญ่ยางใหญ่เป็นรถใหญ่นะครับรถห้าง ตัวนี้ไม่ใช่รถประกอบนะครับเป็นรถห้างจัดไฟแนนซ์ก็ได้อยู่นะครับ ประมาณ แปดเก้า แสนนะครับราคาขายก็ขายกันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ ชุดแต่งแบบจัดเต็ม ใช้เงินดาวก็ไม่เยอะนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า นะครับอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะครับสีเป็นสีส้มเหลือบนะครับบางท่านอาจจะเรียกว่าอย่างนั้นนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าส้มแก้วนะครับ เป็นเกล็ดๆนะครับ เวลาดูภาพจริงแล้วสวยกว่านี้นะครับนี่คือแสงแดดมันสาดส่องมานะครับ ภายในก็การันตีว่าสวยๆนะครับครบๆนะครับเบาะเฟอร์นิเจอร์ภายในครบสวยนะครับ แต่ลูกกุญแจอยู่ที่ในช่างใหญ่นะครับล็อกไว้ประตูก็เลยไม่ได้ส่องให้ดูนะครับแต่การันตีว่าด้านในสวยนะครับ กันชนชุบ หน้ากากชุบ แก้มชุบ ด้านข้างมือเปิดชุบหมดนะครับชุดแต่งแบบจัดเต็มนะครับ กันฝุ่นหน้าก็ของใหม่นะครับจัดเต็มเลยนะครับนี่ครับ สวยๆ แต่งสุดนะครับคันนี้ เดี๋ยวเอากระทะชุบมาใส่อีก พร้อมด้วยยางใหม่หกเส้นนะครับก็จะดู สวยและแวววาวกว่านี้อีกเยอะนะครับแต่ล้อที่ฉันเห็นอยู่นี่เป็นล้อเก่านะครับเดี๋ยวก็ถอดออก ใส่ล้อใหม่หกเส้นนะครับนี่เครื่อง เจ โอ แปด ซี นะครับ เทอร์โบอินเตอร์รถห้าง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สีสันสดใสนะครับ รูปร่างคมสันนะครับ ลอกกันใหม่ทั้งคันนะครับ ลูกค้าสามารถไปใช้งานได้เลยครับ ทุกอย่างพร้อม ใช้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีท่อเป็นท่อตัว เอส อีกนะครับก็ไปทำท่ออีกนิดเดียวครับ ทำให้ลูกค้าพร้อมใช้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดชม วิดีโอนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ